สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Yanaphat Sakdi มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธาค่ะ เราก็จะมาทำโจทย์แคลคูลัสกันนะคะสำหรับวันนี้ก็โจทย์นี้นะคะ มาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เป็นเว็บไซต์ของจุฬาลงกรณ์นะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะลิมิต x กำลังสองลบ สอง x ลบสาม ส่วน x ลบสามนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้สามนะคะ เราก็ ดูจากโจทย์แล้วเราก็ลองมาแทนค่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้สามกันก่อนนะคะ ก็ x กำลังสองลบ สอง x ลบสามส่วน x ลบสามนะคะ เราก็จะเอาสามเข้ามาแทนใน x กันนะคะ สาม x กำลังสองลบสองคูณสามลบสามส่วน สามลบสามนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะหาคำตอบมาได้เป็นเก้าลบหกลบสาม ส่วน ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็บวกลบกันนะคะ ก็จะเหลือศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้นะคะ ก็เราก็จะมาใช้กฎโลปิตาลกันนะคะ ซึ่งกฎโลปิตาลก็คือลิมิต f(x) ส่วน gx นะคะ ก็คือจะต้อง diff f(x) แล้วก็ diff gx ด้วยค่ะ เราก็จะมาทำกับโจทย์ข้อนี้กันนะคะ เราก็จะมาทำการ diff กันนะคะ ก็จะ diff diff บนนะคะ x กำลังสองลบ สอง x ลบสามส่วน diff ล่างค่ะ x ลบสามค่ะ พอเราทำการ diff เสร็จนะคะ ก็จะได้ว่า x กำลังสองค่ะ สอง x ลบกับสองนะคะ ซึ่งลบสาม diff เหลือศูนย์ค่ะ เราก็ไม่ต้องเขียนลงไปเนาะ แล้วก็ x ลบสาม diff ลบสามเหลือศูนย์แล้วก็ x diff เหลือหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็แทนค่าลิมิตเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นสอง คูณสามลบสองส่วน หนึ่งนะคะสองคูณสามได้หก หกลบสอง เหลือสี่ค่ะ เราก็จะได้คำตอบนะคะเป็นสี่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววรัตน์ ปางทอง คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาหาค่าของลิมิต หนึ่งลบ root x ลบสี่ส่วน x ยกกำลังสองลบยี่สิบห้า x เข้าใกล้ห้านะคะ เริ่มแรกพิจารณาจาก คูณ conjugate เข้าไปค่ะ หนึ่งลบ root x ลบสี่ส่วน x ยกกำลังสองลบยี่สิบห้าค่ะ คูณ conjugate หนึ่งบวก root x ลบสี่ส่วนหนึ่งบวก root x ลบสี่ค่ะ ก็จะได้เป็น เข้าไปห้า หนึ่งกำลังสองลบ root x ลบสี่ยกกำลังสองค่ะ ส่วนเหมือนเดิมนะคะ ลบยี่สิบห้าแล้วก็คูณหนึ่งบวก root x ลบสี่ค่ะ จะได้เป็น อ๋อแต่ตรงนี้นะคะก็จะถอด root ได้เลยค่ะ เป็น หนึ่ง ลิมิต ห้า หนึ่งลบ x ลบสี่ค่ะ ส่วนเออตรงนี้นะคะ x กำลังสองลบยี่สิบห้าจะแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบห้า x บวกห้า คูณหนึ่งบวก root x ลบสี่ค่ะ แล้วก็จัดรูปนะคะเป็น ห้า ห้าลบ x ค่ะ ส่วน x ลบห้า x บวกห้า คูณหนึ่งบวก root x ลบสี่ ค่ะ ห้าลบ x ค่ะ ดึงลบออกมาได้เป็น ลบ x ลบห้าค่ะ ส่วน x ลบห้าบวก เอ้ยคูณ x บวกห้าคูณด้วย หนึ่งบวก root x ลบสี่ถึงขั้นตอนนี้นะคะก็จะทำอะไรไม่ได้เราก็แทน x เท่ากับห้าไปค่ะ เป็น ลบหนึ่งส่วน ห้าบวกห้าคูณด้วยหนึ่งบวก root ห้าลบสี่ค่ะ จากตรงนี้นะคะห้าเป็นสิบ หนึ่งบวก root หนึ่งได้สองนะคะ เป็นลบหนึ่งส่วน ยี่สิบค่ะ และนี่เป็นคำตอบของลิมิตข้อนี้นะคะ